สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลครับ วันนี้วันดีเดย์ครับ เปิดประเทศนะครับ เป็นวันแรก หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมพาไปเช็คความพร้อมของประเทศไทยเรานะครับ ว่ามีความพร้อมแค่ไหน หรือว่านี่จะเป็นความเสี่ยงที่ต้องลองของคนไทยทั้งประเทศกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นทางการดีเดย์เปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เน้นย้ำว่าไม่ใช่ สี่สิบหก ประเทศที่ทางรัฐบาลประกาศนะครับ มีการประกาศเพิ่มรวมเป็นแล้ว หกสิบสาม ประเทศนะครับ เข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวครับ และก็มีการยกเลิกเคอร์ฟิวใน สี่ จังหวัดนำร่องท่องเที่ยวนะครับ ทั้งกทมกระบี่พังงาภูเก็ต ดื่มสุราในร้านอาหารได้ เพื่อจะรองรับมาตรการการเปิดประเทศนะครับ ซึ่งหลายฝ่ายก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้เช่นกันนะครับ ย้อนไปตัวเลขเมื่อวานนี้ครับ ไปดู ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับของเมื่อวานนี้นะครับ สบคเขารายงานเนี่ยนะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่อันดับ ยี่สิบสี่ ของโลกครับ ติดเชื้อนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย แปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า รายด้วยกันครับ แล้วก็สะสมตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดมาในไทยเนี่ยกว่า หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบสี่ รายนะครับ แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวาน สี่สิบเจ็ด รายครับ สะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้า รายครับ กรมควบคุมโรคเขารายงานตัวเลขการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค นะครับ พบผลเป็นบวกกว่า สามพันสองร้อยแปดสิบห้า รายด้วยกัน แล้วก็รักษาอยู่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ อาการหนัก สองพันสองร้อยยี่สิบห้า รายครับ ใส่เครื่องช่วยหายใจอีก ห้าร้อย รายครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สิบ จังหวัดที่พบการติดเชื้อสูงสุดนะครับ ยังพบจังหวัดนำร่องท่องเที่ยว หรือแซนด์บ็อกซ์นะครับ ทั้งกทม สมุทรปราการ ระยอง ชลบุรี และก็เชียงใหม่ ติดอันดับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยจากการรวบรวมข้อมูลในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเรามีผู้ติดเชื้อโควิดสะสมกว่า สามแสนแปดพัน นะครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า รายครับ แล้วก็เสียชีวิตกว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ ทีนี้พาไปเช็คความพร้อมของประเทศเรากันบ้างนะครับ ว่ามีความพร้อมสักแค่ไหนนะครับ หากไปเทียบกับประเทศอื่นๆ ข้อมูลล่าสุดจากดร.สันศรีอัครธรรมรงค์นะครับ เป็นอาจารย์พิเศษคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเนี่ยนะครับ โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวครับ มีใจความสรุปประมาณว่า ตรวจแถว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมรบ Open Battle แค่ไหนในการเปิดเมืองเนี่ยนะครับ โดยมีการสรุปเป็นตารางปัจจุบันแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์ของวัคซีน สอง เข็มนะครับ คำถามคือเมื่อไหร่คนไทยจะฉีดวัคซีนครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึงมีการประเมินสถานการณ์รอบโลกครับ เพื่อจะคาดการณ์และประเมินความพร้อมในการเปิดประเทศ คำนวณไปข้างหน้าจากอัตราการฉีดวัคซีนแบบเร่งด่วนพิเศษ คือได้ progress นะครับ เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจังหวัดไหนไม่ด่วนก็จะแย่กว่าตารางที่ทำมาเนี่ยนะครับ แบ่งจังหวัดทั้งหมดเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเป็น ห้า คลาสด้วยกัน แล้วก็มีหลายจังหวัดสีแดงเนี่ยนะครับ คลาสที่ห้าเนี่ยคือไม่น่าจะทัน สามสิบเอ็ด ธันวาหรือว่าสิ้นปีนี้แน่นอน ฉีดไม่ทันแน่นอนครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้จังหวัดคลาสที่สี่ เร่งสุดยังไงก็ฉิวเฉียดในหลายจังหวัดเช่นกัน จากนี้ไป สอง เดือนก็ความปลอดภัยจะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของวัคซีนครับมากกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ เพราะว่าเป็นการเปิด Open Battle นะครับในสนามรบ แบบนี้เนี่ยเดลต้าก็จะสามารถเปลี่ยนจังหวัดสีเขียวๆเนี่ยที่ประมาทนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์วัคซีนต่ำให้กลายเป็นสีแดงเข้มภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ได้เช่นกัน ถ้าวัคซีนไม่ถึงความปลอดภัยในจังหวัดก็เปราะบางมากนี่นะครับทีนี้ไปดูรอบโลกกันบ้างครับสถานการณ์วัคซีนของตัวเลขค่าเฉลี่ย เจ็ด วัน ล่าสุดของประเทศต่างๆนะครับฉีดไปแล้วมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสิ่งที่เราควรจะทำให้ได้แบบเขาก็คือมาลดีฟนะครับเขามีการเปิดอย่างเต็มที่ครับในการเข้าประเทศนะครับผู้ติดเชื้อเยอะครับแต่ควบคุมได้นะครับอัตราผู้เสียชีวิตเนี่ยต่ำมากนะครับติดเชื้อใหม่เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนต่อวันเท่านั้นเสียชีวิตประมาณ ศูนย์จุดสี่ คนต่อวัน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ ยู เอ อี ครับเอาอยู่มากครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าสิบสอง คนต่อวันเท่านั้นเสียชีวิต หนึ่งจุดหก คนต่อวัน นี่นะครับและประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิงคโปร์ครับเปิดแบบไม่สุดนะครับเปิดเปิดแบบเปิดแง้มๆเปิดประเทศติดเชื้อเยอะครับติดเชื้อเยอะมากแต่ก็ควบคุมได้นะครับอัตราการเสียชีวิตต่ำแต่ก็ยังมีจำนวนมากอยู่นะครับก็ยังถือว่าเหนื่อยผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยอยู่ประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ คนต่อวัน เสียชีวิต สิบสอง คนต่อวันก็เทียบเทียบพอๆกับประเทศไทยเรานะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากเบื้องต้นคร่าวๆจากทางเพื่อนบ้านเรา มาดูบ้านเรากันบ้าง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด มาเช็คแถว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ พร้อมแค่ไหนครับคลาสหนึ่งระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปลอดภัยมากพร้อมสู้รบกับโควิดคือกรุงเทพแล้วก็ภูเก็ตครับแน่นอนฉีดกันไปเยอะมากคลาสที่สองลงมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหนึ่งธันวาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่พร้อมรบแต่ว่าก็ใกล้แล้วนะครับก็คือเนี่ยครับประจวบคีรีขันธ์ระยองสระบุรีสิงห์บุรีเชียงใหม่บุรีรัมย์นครปฐมสงขลายะลาตรังสุราษฎร์ธานีตราดนครราชสีมาปราจีนบุรีลำพูนกาญจนบุรีอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับคลาสที่สี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยต้องห้ามประมาทไม่งั้นเนี่ยจะอาจจะเกิดการระบาดขึ้นก่อนปีใหม่นะครับบางจังหวัดก็ยังเกิดการระบาดอยู่จันทบุรีอุทัยธานีกระบี่ลำปางพะเยานครนายกราชบุรีหนองคายเชียงรายสมุทรสงครามนครสวรรค์ชัยนาทนะครับลพบุรีแล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับตามที่ตารางเนี่ยบอกนะครับและคลาสที่ห้าคลาสสุดท้ายยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่าทันปีใหม่นี้นะครับอาจจะต้องเคาน์ดาวน์ยกกาดข้ามปีกันนะครับห้ามประมาทแล้วก็ต้องเร่งระดมฉีดวัคซีนอาจจะทันแบบฉิวเฉียดก็คือสุรินทร์อุบลราชธานีร้อยเอ็ดสกลนครนราธิวาสยโสธรนครพนมศรีสะเกษหนองบัวลำพูบึงกาฬกาฬสินธุ์แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้นะครับเราเปิดเมืองเปิดเทอมเลิกเคอร์ฟิวครับไม่รู้จริงๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราอาจควบคุมได้ไม่ดีได้ไม่ดีแบบญี่ปุ่นนะครับหรืออาจจะระบาด เป็น wave ใหญ่แบบอังกฤษซึ่งก็แต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันไปนะครับบางจังหวัดในวัคซีนสองเข็มทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วบางจังหวัดเพิ่ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องแตกต่างกันอย่างมากความปลอดภัยไม่เท่ากันครับการล็อกดาวน์ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับใช้ชีวิตต้องระมัดระวังอย่าประมาทตัวเราปลอดภัยไหมพื้นที่ที่เราไปปลอดภัยไหมไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับการใส่แมสเลี่ยงกิจกรรมเสี่ยงรณรงค์ไปฉีดวัคซีนเป็นสิ่งที่ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ได้ดีครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ